สวัสดีครับวันนี้มิกกี้สรถสวยนะฮะมากับรถที่วันนี้หลายๆคนคงตกใจนะครับกับรถ Nissan Cefiro A สามสาม นะครับคันนี้รถ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับที่ฝากระโปรงขุ่นๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่เอาอะไรมาทาแต่ว่าตรงนี้เป็นในส่วนของการลูบกระดาษทรายนะครับเลยออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้เปื้อนเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นขุ่นจากการที่เราเอากระดาษทรายลงนะฮะแล้วก็ในส่วนที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้แหว่งๆเนี่ยไม่ใช่ไหมนะฮะอันนี้เราเอาเครื่องขัดเบอร์หยาบลงเพียงหนึ่งเบอร์เท่านั้นออกมาได้ค่อนข้างใสนี่คือการประเมินงานนะฮะว่ารถเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้ขั้นไหนนะครับแต่ว่าเรื่องของรอยลึกๆหรือว่าขี้นกที่มันเข้าไปในสีแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ในส่วนของคันนี้นอกจากที่จะเป็นตัวตัวรถแล้วจะมีไฟหน้าด้วยก่อนหน้านี้จะเป็นเหลืองอ๋อยเลยตอนนี้กลับมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่านี่ยังขัดไม่เสร็จนะครับแต่ว่าเดี๋ยวได้ขัดให้สวยงามแน่นอนแล้วก็ในส่วนของประตูหรือว่ารอบๆคันเนี่ยนี่ครับอันนี้เป็นส่วนที่ ทำการลูบดินน้ำมันนะครับการลูบดินน้ำมันไม่ได้ทำให้รถเงานะครับแต่ว่าการลูบดินน้ำมันเนี่ยคือทำให้รถเนี่ยไม่มีสะเก็ดใดๆอยู่ที่ตัวรถนะครับแล้วก็คันนี้นอกจากลูบดินน้ำมันแล้วเนี่ยมีการเอาละอองผงเหล็กด้วยออกด้วยนะครับ คราบกระจกก็อีกงานหนึ่งนะครับ พามาดูในส่วนของ ฝั่งที่เริ่มขัดไปแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพามาดูครับว่าสามารถดึงความเงาออกมาได้ขนาดไหนนะครับนี่ครับ โอเคไหมนะฮะอย่างนี้นะฮะก็เราก็ประเมินแล้วว่าคันนี้สามารถกลับมาเงาได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวอันนี้คือสีที่ไม่ได้ทำนะครับนี่คือการขัดสีรถแต่ในส่วนที่ไม่สามารถทำได้นะครับถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสีมันไหม้ไปแล้วสีมันจางไปแล้วอันนี้ทำไม่ได้ก็อาจจะไปทำสีหรือจะไปแรปสติกเกอร์สีเลยก็ได้แต่ว่าในส่วนส่วนอื่นๆนะก็ต้องดูกันต่อไปว่าคันนี้จะสามารถกลับมาได้ขนาดไหนนะครับจะบอกได้เลยว่าน่าจะพอใจท่านเจ้าของรถแหละนะครับแต่พวกผุๆพองๆเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้นะครับพวกพองๆเนี้ยไม่ได้พวกสีจางเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับนี่สีสีรองพื้นแล้วนะครับไอ้พวกอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ไหวนะครับเนี่ยพวกละอองที่เป็นสนิมอะไรเงี้ยอันนี้ทำไม่ได้นะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะกลับมาโลดแล่นแบบ สวยงามได้อย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอันนี้มิกกี้บอกไว้ก่อนนะครับกับอายุรถทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับว่าเซฟิโร่คันนี้จะออกมาสวยใสตกใจเจ้าของขนาดไหนวันนี้มิกกี้เสร็จสวยสวัสดีครับ